สวัสดีครับ มาพบกับช่องบารมีหลวงปู่นะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะมาให้ชมกัน เป็นเหรียญรุ่นชัยรณฤทธิ์นะครับ หลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ไปดูเหรียญกันครับ บังเอิญว่าได้เหรียญเก๊มานะครับ เลยเอามาให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับ อี พี ห้า นะครับ เหรียญนี้เหรียญแท้นะครับ จำหน้าหลวงปู่ให้แม่นนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ สำหรับเหรียญนี้เหรียญเก๊ครับ ก็จะมีความแตกต่างนะครับ พอจะเห็นความแตกต่างไหมครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ทั้งจมูกหลวงปู่นะครับ ต้องดูเหรียญแท้บ่อยๆนะครับ ริ้วจีวรนะครับ สระโอครับ หูนะครับ แม้แต่หูฝั่งนี้นะครับ เหรียญเก๊จะห่างนะครับ เหรียญแท้จะชิดนะครับ เหรียญแท้จะละเอียดมากนะครับ ใบหน้าหลวงปู่นะครับ บังเอิญว่าได้เหมามานะครับ เขาขายเหมานะครับ ก็ได้ติดเหรียญเก๊มาสองเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญชัยรณฤทธิ์รุ่นนี้นะครับ เก๊มีหลายบล็อกอยู่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เจอก็เป็นบล็อกนี้นะครับ ที่เจอบ่อยที่สุดนะครับ สระโอนะครับ เหรียญแท้จะมีความสวยงามนะครับ เหรียญรุ่นนี้แค่จำหน้าหลวงปู่ให้แม่นนะครับ ก็จบแล้วครับ ด้านหลังครับ สำหรับด้านหลังเหรียญเก๊นะครับ บริเวณขอบนะครับ จะเป็นจุดๆๆเหมือนเม็ดทรายนะครับ สำหรับเหรียญเก๊นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ตรงรัศมีนะครับ ดูก็จะมีความแตกต่างนะครับ เหรียญแท้จะคมนะครับ แล้วก็ขอบนะครับ จะแตกต่างกันนะครับ ครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอแค่จำหน้าหลวงปู่ให้แม่นนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็จะสามารถแยกเหรียญแท้เหรียญเก๊ออกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาให้ชมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ